การเปลี่ยนจากลูกค้านะครับกลายเป็นเจ้าของธุรกิจนะครับโดยผ่านการลงทุนในหุ้นที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์วันนี้เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับที่ทุกท่านกำลังติดหูมากเลยนะครับว่าจะมี หุ้นที่ชื่อว่า PTTOR นะครับหรือบริษัทเต็มๆของเขาชื่อว่าปตท.น้ำมันและค้าปลีกนะครับจะนำเข้าสู่การจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์และเปิดขายหุ้นให้กับประชาชนในการระดมทุนครั้งแรกนี้ที่มีชื่อย่อว่า IPO หุ้น IPO นั่นเองนะครับหลายคนก็คงจะสงสัยว่าเอ๊ะถ้าเกิดเขาเนี่ยเราลงทุนกับบริษัทนี้ไปแล้วจะเป็นยังไงต่อไปแล้วก็เงินที่เขาได้จากการขายหุ้นเนี่ยเขาจะเอาไปทำอะไรต่อวันนี้นะครับผมจึงมาขยายความให้กับทุกท่านนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการประกอบธุรกิจ PTTOR นะครับว่าเขาประกอบธุรกิจประเภทอะไรบ้างนะครับสำหรับ PTTOR นะครับ หุ้นที่ชื่อว่าน้ำมันและค้าปลีกเนี่ยเป็นบริษัทย่อยของบริษัทปตท.จำกัดมหาชนนะครับซึ่งหลังจากที่ เปิด IPO นำเข้าตลาดหลักทรัพย์แล้วนะครับการถือหุ้นในสัดส่วนของผู้ถือหุ้นเดิมเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงดังนี้นะครับก็คือปตท.เนี่ยจะถือหุ้นอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผู้ถือหุ้นเฉพาะกลุ่มที่ปตท.จัดสรรให้เนี่ยจะเป็น สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ประชาชนทั่วไปเนี่ยจะเป็น ยี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับการเสนอขายหุ้น IPO ครั้งนี้นะครับคาดว่าอยู่ที่ สามพัน ไม่เกิน สามพัน ล้านหุ้นนั่นเองหรือคิดเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของที่จดทะเบียนแล้วนะครับสำหรับหุ้น PTTOR นี่นะครับจะมีการประกอบธุรกิจส่วนใหญ่นะจะเป็นการขายน้ำมันนะครับแล้วก็ขายปลีกสินค้าและบริการทั้งในและต่างประเทศนะครับทั้งเป็นธุรกิจที่อยู่ในปั๊มน้ำมันและธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับปั๊มน้ำมันนะครับเดิมทีเนี่ยหลายคนเข้าใจว่าปั๊มน้ำมันเนี่ยจะขายน้ำมันเพียงอย่างเดียวแต่ปตท.นะครับเขามาพลิกเกมธุรกิจนะครับเปลี่ยนปั๊มน้ำมันเนี่ยให้กลายเป็นสถานที่พักผ่อนของผู้เดินทางนะครับพอคนไทยเนี่ยมีการซื้อรถมากขึ้นมีการโดยสารนะครับโดยรถส่วนบุคคลมากขึ้นนะครับก็เลยทำให้ความต้องการนะครับน้ำมันเนี่ยมีเพิ่มขึ้นนะครับเราจะสังเกตเห็นว่าตามการเดินทางไปทั่วประเทศของไทยเนี่ยมีปั๊มน้ำมันเนี่ยเป็นสถานที่ เราพบเห็นเป็นประจำแล้วก็การเป็นปั๊มน้ำมันเนี่ยปัจจุบันได้เปลี่ยนมาเป็นสถานที่พักผ่อนระหว่างการเดินทางนะครับไม่ว่าเราจะแวะกินข้าวได้นะครับแวะเติมน้ำมันได้แวะทานกาแฟได้แวะซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อของ เซเว่น อีเลฟเว่น ในปั๊มปตท.นะครับหิวเมื่อไหร่ก็แวะมาที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับซึ่งในส่วนตรงนี้นะครับมันเป็นธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับ PTTOR ทั้งหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นการระดมทุนในครั้งนี้นะครับเขาตั้งเป้าว่าเขาจะขายหุ้นนะครับเป็นหุ้นใหม่เนี่ยไม่เกิน สามพัน ล้านหุ้นหรือคิดเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ ทุนที่จดทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งราคาหุ้นที่คาดว่าจะเปิดขายนะครับเคาะ IPO มาเนี่ยราคา IPO นะครับจะอยู่ช่วงราคาระหว่าง สิบหก บาทถึง สิบแปด บาทนะครับอาจจะเป็น สิบหก บาทหรือ สิบแปด บาทก็ได้แล้วแต่นะครับซึ่งตอนนี้นะครับเราสามารถที่จะไปจองหุ้น PTTOR ได้นะครับกับธนาคารนะครับหลักๆมี สาม แห่งก็คือจะมี K-Bank นะครับกสิกรไทย บี บี แอล ก็คือบัวหลวงธนาคารกรุงเทพนั่นเองนะครับแล้วก็ เค ที บี ก็คือธนาคารกรุงไทยนะครับทีนี้นะครับเวลาที่เราลงทุนในหุ้นปตท โอ อาร์ ครั้งนี้นะครับเราก็อยากจะรู้ว่าเอ๊ะถ้าเกิดเขาระดมเงินทุนของเราไปเนี่ยเขาเองเนี่ยจะเอาเงินทุนไปทำอะไรบ้างนะครับซึ่งในแผนธุรกิจเนี่ยแผนการระดมทุนนะครับปตท.ก็ได้บอกว่าเขามีทั้งหมดหกข้อที่เขาจะเอาเงินตรงนี้นะครับไปลงทุนในหกข้อดังต่อไปนี้คือข้อที่หนึ่งคือ ขยายเครือข่ายสถานีบริการน้ำมัน หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อย ล้านบาทเงินก้อนแรกนะครับก้อนที่สองครับขยายธุรกิจสำหรับตลาดพาณิชย์นะครับตลาดการค้าขายของเขานะครับประมาณ สามพันแปดร้อย ล้านบาทแล้วข้อที่สามครับลงทุนในคลังเก็บผลิตภัณฑ์และศูนย์กระจายสินค้าธุรกิจน้ำมัน แปดพันห้าร้อย ล้านบาทนะครับข้อที่สี่ครับมีการขยายเครือข่ายร้านค้าปลีกก็คือยกตัวอย่างเช่น เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับรวมถึงร้านค้าที่เกี่ยวข้องที่อยู่ในเครือปตท.ของเขานะครับประมาณ เก้าพันแปดร้อย ล้านบาทและข้อที่ห้าครับลงทุนในธุรกิจต่างประเทศประมาณ ห้าพัน ถึง เก้าพันห้าร้อย ล้านบาทแล้วข้อสุดท้ายครับข้อที่หกเป็นเงินทุนหมุนเวียนในการดำเนินธุรกิจหรือชำระคืนเงินต้นอยู่ที่ประมาณ หกร้อยเจ็ดสิบเก้า ล้านจนถึง แปดพันสามร้อยเก้า ล้านบาทนั่นเองนะครับ ผลประกอบการของปตท.นะครับย้อนหลังนะครับเมื่อสามปีที่ผ่านมาก็คือตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ก็คือปี หกสิบเอ็ด นะครับยอดขายอยู่ที่ประมาณ ห้าแสนห้าหมื่น ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน ล้านบาทนะครับ และกำไรสุทธินะครับของปี หกสิบเอ็ด นะอยู่ที่ประมาณ เก้าพันสี่ร้อย ล้านบาทคิดเป็นอัตรา กำไรสุทธิประมาณ หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับธุรกิจแบบนี้นะครับธุรกิจค้าขายเนี่ยธุรกิจซื้อมาขายไปนะครับส่วนใหญ่จะกำไรอยู่ที่ประมาณ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ ในภาพรวมของอุตสาหกรรมนะครับแล้วก็ปี หกสิบสอง ครับมียอดขายรวมๆกันแล้วอยู่ที่ทั้งสิ้นประมาณ ห้าแสนแปดหมื่นสามพัน ล้านบาทแล้วก็มีกำไรสุทธิอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ล้านนะครับคิดเป็นอัตรากำไรสุทธิอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ปี หกสิบสาม นี้นะครับเก้าเดือนที่เขาปิดงบมานะครับก็อยู่ที่ สามแสน สองหมื่นหนึ่งพัน ล้านนะครับแล้วก็กำไรอยู่ที่ ห้าพันแปดร้อย ล้านกว่าๆนะครับแล้วก็อัตรากำไรสุทธิอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ จะสังเกตเห็นว่าหลังๆมานี้อัตรากำไรสุทธิของ PTTOR นะครับได้ค่อยๆเพิ่มขึ้นเป็นหลักเปอร์เซ็นต์นะครับหลัก ศูนย์ จุดกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับซึ่งก็หมายความว่าผลการดำเนินงานของเขาเนี่ยมีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นนะครับในช่วงที่กำลังที่จะเข้ามาเปิดขาย IPO ให้กับนักลงทุนทั่วไปนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจอยากจะลงทุนในหุ้น IPO คือไปจองซื้อหุ้น IPO ก่อนนะครับแล้วก็เมื่อหุ้น IPO นี้เข้าไปเปิดเทรดตลาดไปเปิดการซื้อขายในตลาดวันแรกเนี่ยเราถึงจะมีโอกาสที่จะนำหุ้นที่เราเปิดขาย ไอ พี เปิดขายเปิดจองแล้วเนี่ยแล้วเราได้รับ ได้รับสิทธิ์ในการซื้อหุ้น IPO เหล่านั้นเข้ามาอยู่ในพอร์ตเราแล้วเป็นผู้ถือหุ้นรายแรกนะครับ เราก็สามารถนำหุ้นของพวกเราเนี่ยไปขายที่ในตลาดหลักทรัพย์ได้ถ้าวันนั้นเขานำหุ้นเข้าไปเปิดการซื้อขายที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์นะครับซึ่งหลายๆครั้งนะครับการเปิดขายหุ้น IPO เนี่ยก็จะมี นักลงทุนก็จะได้ผลตอบแทนแล้วก็ผลกำไรจากส่วนต่างราคาเนี่ย จากการที่ราคาหุ้นเพิ่มสูงขึ้นเมื่อเปิดตลาดการซื้อขายวันแรกหรือว่าเปิดเทรดวันแรกนั่นเองที่ตลาดหลักทรัพย์นะครับถ้าเกิดท่านใดสนใจก็สามารถที่จะศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมได้จากเว็บไซต์ของตลาดหลักทรัพย์นะครับเว็บไซต์กลต.หรือแม้กระทั่งเว็บไซต์ PTTOR เองนะครับที่เราจะไปดูผลประกอบการดูข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับบริษัทปตท.น้ำมันและค้าปลีกจำกัดมหาชนชนิดนี้ตามที่ผมเอามาแบ่งปันให้กับทุกท่านนี้ได้นะครับถ้าเกิดท่านใดนะครับที่สนใจอยากจะซื้อหุ้น IPO ตรงนี้นะครับก็สามารถที่จะ ไปจองที่ธนาคารได้นะครับมีสามธนาคารที่จองได้ก็คือ KBank บี บี แอล แล้วก็ เค ที บี นะครับระยะเวลาการจองที่ผมทราบมานะครับตามข่าวประกาศเนี่ยก็คือตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า มกราคมจนถึง ยี่สิบแปด มกราคม สองห้าหกสาม นี้นะครับก็ท่านใดที่สนใจศึกษาก็สามารถที่จะศึกษาข้อมูลได้ผ่านทางเว็บไซต์แล้วก็หนังสือชี้ชวนต่างๆนะครับวันนี้นะครับที่ปรึกษาการเงินบนกองเงินกองทองในฐานะที่ผมเนี่ยเป็นผู้แนะนำการลงทุนด้วยนะครับผมก็เอาข้อมูลสิ่งดีๆเนี่ยมาแบ่งปันให้กับทุกท่านนะครับเพื่อให้ทุกท่านได้มีข้อมูลมากขึ้นนะครับเป็นการประกอบการตัดสินใจในช่วงของการบริหารเงินนะครับในท่ามกลางภาวะเศรษฐกิจแบบนี้นะครับถ้าเกิดทุกท่านไม่บริหารเงินนะครับเงินที่อยู่ในธนาคารของทุกท่านเนี่ยก็ดอกเบี้ยตอนนี้มันก็น้อยมากนะครับไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เงินของเราก็ไม่ค่อยงอกเงยแต่ถ้าเรามีการวางแผนการเงินดีๆนะครับแบ่งสรรปันส่วนเงินแต่ละส่วนว่าจะเอาไปลงทุนและบริหารจัดการอย่างไรภายใต้ความเสี่ยงที่เราสามารถรับได้เงินของทุกท่านก็มีโอกาสที่จะงอกเงยเติบโต มากกว่าอัตราเงินเฟ้อและมากกว่าคนที่ฝากเงินแต่ธนาคารอย่างเดียวโดยที่ไม่ได้บริหารเงินเลยนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่ฟังคลิปวิดีโอของบนกองเงินกองทองมาและติดตามผมมาตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะครับสนใจแล้วก็อยากปรึกษากับที่ปรึกษาการเงินในทีมของผมนะครับสามารถติดต่อเข้ามาที่เบอร์โทรได้นะครับผมขึ้นไว้ ไลน์ได้นะครับรวมถึง inbox ในแฟนเพจหรือทิ้งข้อความไว้อยู่ใน YouTube Channel แห่งนี้นะครับผมหวังว่าทุกท่านจะได้รับข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่อการบริหารจัดการเงินนะครับและพบกันในคลิปถัดไปอย่าลืมกดติดตามนะครับ Channel บนกองเงินกองทองแล้วก็ Facebook Fanpage บนกองเงินกองทองนะครับและพบกันในโอกาสถัดไปนะครับสวัสดีครับ